ครับสวัสดีครับเพื่อนช่าง ผมประทีปบางพัดนะฮะมาดูอาการเสียนะของทีวี นะ LED Panasonic นะรุ่น TH49D 410T นะ รุ่นนี้ 49 นิ้วนะ 49D 410 410T ดูอาการเสียก็คือภาพเต้นนะ ภาพเต้นนั่นแหละ ภาพเต้นสีเพี้ยนนะเมื่อซ่อมภาพเต้นเสร็จนะสีออกแดงๆนะฝั่งที่จอเสียเนี่ยมันออกแดงๆเราก็มีวิธีแก้ได้ นะดู นะอันนี้คือเครื่องนี้ซ่อมภาพดิ้นเสร็จแล้วนะ ซ่อมภาพดิ้นออกแล้ว ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะออกแดงๆเห็นไหม จะออกแดงๆนะ เดี๋ยวดูฉากบางฉาก นะสังเกตนี่กันนะฮะฝั่งนี้จะออกแดงๆนะออกแดงๆแล้วก็มีเส้นๆนะเลื่อนๆหน่อยนะนี่ออกแดงๆใช่ไหมฝั่งนี้ปกติแต่ฝั่งนู้นออกแดงใช่ไหมเห็นไหม มันจะออกแดงนะโทนแดงอย่างนี้ก็เหมือนกับซ่อม LG LG จะออกเหลืองใช่ไหมแต่คราวนี้มาเจอ Panasonic นะ49 นิ้วออกแดง ดูใกล้นะดูฉากบางฉากออกแดงเลยเห็นไหม นะกลุ่มนี้จะแดงกลุ่มนี้ปกติกลุ่มนี้ออกแดงนะ เราก็ทำการซ่อมได้นะ เดี๋ยวลองซ่อมมาเลยนะ คืออาการแรกๆคือภาพดิ้นนะมันจะมีดิ้นหยุดดิ้นหยุดหรือดิ้นตลอดนะ เมื่อซ่อมภาพดิ้นเสร็จ นะ แถบที่จอเสียจะออกแดงนะฝั่งที่จอเสียนะจะออกแดงครึ่งหนึ่ง คราวนี้ก็ต้องซ่อม3 step อยู่ดีนะ step 1คือภาพดิ้น step 2มีเส้น step ที่3คือสีเพี้ยนนะถ้าเป็นพานาจะออกแดงๆถ้าเป็น LG Toshiba จะออกเหลืองๆนะ ท่านไหนมีเครื่องนะ Panasonic นะ49 นิ้วเนี่ยนะ นี่นะฮะนี่แก้เสร็จแล้วนะสีสังเกตนะฝั่งนี้ไม่แดงแล้วนะเนี่ย เห็นไหมจะเท่ากันหมดนะ สามารถทำได้นะ ไม่ว่าจะออกสีเหลืองหรือออกสีแดงนะสามารถซ่อมได้ สังเกตนะฮะเดี๋ยวดูฉากบางฉาก นี่นะไม่ออกแดงแล้วนะซีกนี้ไม่ออกแล้วนะ โอเคนะท่านไหนสนใจนะ ที่จะเรียนรู้ในการซ่อมจอแจ้งมาได้นะ ไลน์ 0613249222 ครับสวัสดีครับ